สวัสดีครับมาพบกับรายการTG นะวันนี้มาอยู่เกม Minecraft นะ
Yeah,
ตอนแรกได้อ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะทดสอบ
yeah, yeah,
ไม่แน่จะได้ไม่ยินเสียง
yeah, yeah,
เพื่อนผมนะ
yeah,
RX ไปตัดไม้เลย
yeah.
ได้ก่อนเหรอ
ฉันรู้ดี
อยากตกปลาว่ะปะเรามา
ว่าใจที่ยังรักใคร นานๆแค่ไหน
ตายหา
ชีวิตเธอเป็นของเขาเรื่อยมา
ไม่แหลก
เรียบร้อย
ทั้งที่เขา
เออมีของอยู่เยอะดีครับ
ก็ดูไม่เหลือเยื่อใย
มึงคราฟของไปก่อนเลยครับ
เธอยังเอาใจ เอารักของเธอไปล้างน้ำตา
ทำไมล่ะครับ ทำ
เธอเจ็บที่ไรฉันเจ็บทันใดทุกครั้งที่เจอ
แถวๆนี้แหละ
บาดแผลเธอ บาดถึงหัวใจทุกที
แล้วทำไมตัด
ต้องแอบตะโกนเวลาที่มองซ่อนความหวังดี อยู่เช่นนี้ทั้งที่อยากพูดไป เธอฝากชีวิตไว้ผิดคนแล้ว ได้โปรดให้ฉันดูแลชีวิตเธอสักครั้งจะได้ไหมเมื่อไรจะคิดได้สักครั้งต้องรอถึงวันไหน
เอ็กอยู่ไหนวะ เอ็ก
ถึงจะถอนหัวใจจากเขา
ไอเอ็ก
มาฝากที่ฉันคนนี้
ตัดไม้ตัดไม้
ต้องทนดูภาพนี้อีกนานเท่าไร อาจต้องทำใจถึงรักให้ตายก็ไม่มีทางสักวันหนึ่งอยากให้เธอซาบซึ้งบ้าง
ทำไมก็ต้องเก็บสิครับ เอ็กวางกล่องครับเลยแถวๆนี้แหละสร้างบ้านเลย
จะพยายามทำให้ความดีมันเข้าถึงใจ
เอาไม้แปรรูปให้หมดเลยครับ
เธอเจ็บที่ไรฉันเจ็บทันใดทุกครั้งที่เจอ
บ้านผมน่าจะอยู่ตรงนี้ใครก็ ถ้าอยากมาอยู่ก็อยู่เลยครับ
บาดแผลเธอ
อาจจะมีบางคนไม่ได้อยู่
บาดถึงหัวใจ
ใครครับ
ทุกที ต้องแอบตะโกนเวลาที่มองซ่อนความหวังดี
เอ็กครับไม่ครับดาบอ่ะ
อยู่เช่นนี้ทั้งที่อยากพูดไป
ลุงอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เธอฝากชีวิตไว้ผิดคนแล้วได้โปรดให้ฉันดูแล
เอ็กเข้าไปในบ้านแล้วใช่ไหม
ชีวิตเธอสักครั้งจะได้ไหมเมื่อไรจะคิดได้สักครั้งต้องรอถึงวันไหน
เนี่ยอยู่ในบ้านแล้ว
ขึ้นเขานะครับ
ถึงจะถอนหัวใจจากเขา มาฝากที่ฉันคนนี
ไม่แน่คืนนี้เราอาจจะได้ไฟกับ้ ซอมบี้ก็เป็นได้
ความเร็วแต่มันจะไม่ได้เร็วแล้วเรามีท็อต
มึงก็ไปปักข้างนอกสิครับ
เธอฝากชีวิตไว้ผิดคนแล้
ใช่ไม่ใช่เหรอครับ
วได้โปรดให้ฉันดูแล
โอ้ พระเจ้า
เฮ้ยขอไปฆ่าดิขอไปฆ่าดิ
ชีวิตเธอสักครั้งจะได้ไหมเมื่อไรจะคิดได้สัก
เฮ้ยเอง
แป๊บนะขอ
ครั้ง ต้องรอถึงวันไหน
เออเอามาเบอร์
ถึงจะถอนหัวใจจากเขา
โอ้หินมีไหมเฮ้ยขอหินสามอันดิ
มาฝากที่ฉันคนนี
1 2 3
้
หินน่ะสามอันอ่ะ
ให้ไปแล้วไง
ฝากเอาไว้
เอาไปเลย10 ก้อนเนี่ย
ขอบเตียง
ปื๊ดเนวัดดาวโอ้โหเนวัดดาวโดนสอย
เออทำไมเสียงธนูมันอยู่ใกล้โอ้ปิดประตูบ้านให้ด้วยโอ้โหแบงค์มึงเป็นเม่นเลยโอ้โห
<laughs> เร็วเข้าบ้านจะตายแล้วประตูบ้านก็ไม่ปิดโอ้ย โอ้ย
โอ้โหพุนเลยอ่ะ
โอ้โห เราจะมาดูกันนะครับโอ้โหกูคุณเป็นเม่นเลยแล้วมึงจะขุดท็อตออกครับเพื่อ
เออว่ะแล้วท็อปไปไหนวะ
ท็อตโอกู
ก็ปากเองมึงจะยืนกินท็อปเหรอ
เออกินให้เสร็จก่อนค่อยปัก เดี๋ยวเผาไก่กินก่อนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
เยสชั่วเลยนะไอ้นี่มันคือตัวกินไก่อะเนี่ย
เอ็กสร้างบ้านในถ้ำเดี๋ยวบ้านข้างบนค่อยทำ
ฮะ
part 2
โอเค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 
ตอนนี้เราขุดในนี้ให้กว้างๆก่อนจะทำเป็นที่ถุยที่เก็บของ อาจจะได้ยินเสียงสะท้อนนะฮะ
ข้าไม่ได้ยินนะเว้ย
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้พูดด้วย
เออเสียงสะท้อนทำไมแกไม่ได้ยินวะ มั่นใจว่ามึงจะขุดอยู่แค่2 บล็อก
แบงค์
อ่ะ
ไลน์อันเอง TTG เหรอ
เออ TTG
ของเราจำไว้นะครับ TGT นะครับ
มึงเพิ่งตั้งเมื่อกี้ใช่ไหมฮะกูรู้นะ
ก็ไปดูในครับ
มึงไม่ได้เขียนชื่อรายการนำหน้านี่ครับในเกม
ไปดูได้นะครับ
Left 4 Dead นี่ครับ
อุ้ยก็ไม่อยากเขียนแล้วครับมันเด่นครับ
เอ็กครับเดี๋ยวถ้าไปคราวหน้าเนี่ยขอยืมแผ่น
ครับ
Left 4 Dead หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ขอรับก็เอาเมื่อไหร่จะมา
ก็เร็วๆนี้แหละ
โอเค
ก็ประมาณวันจันทร์ละมั้งเออวันจันทร์
เราจะได้เล่นออนไลน์ไง
เออจะได้เล่นออนไลน์กันแล้วก็รีวิวให้ผู้ชมดูกันเออ
เอ้ยโอ้ยท็อตอีกแล้ว
แล้วจะขุดท็อตออกมาเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยมึงนี่
แล้วเคยมีไปหาแกะเลยเหรอ
ฮะ
แล้วมีใครไปหาแกะเปล่า
แกะเหรอเดี๋ยวไปตอนเช้า เราจะอัด15 นาทีเต็ม
เออ
มาอาจจะแหลกบ้างไม่แหลกบ้างนะฮะก็เนื่องจากเป็นผลของ AIS นะฮะ
ก้อย ไม่แรกนะครับก็ตอนนี้ผมรื้นแล้วนะครับนี่คือกล่องใส่หีบของเรานะครับ
ไม่ทราบ
ใส่ไปแล้วนะครับข้างใน
ไม่ทราบว่า
โอ้ไฟอยู่ผมมาเลยครับ
เอ็กครับไม่ทราบว่ามึงอัดอยู่ปะครับ
ครับผม ตอนนี้ไม่ได้อ่านครับ
สรุปกูอัดคนเดียวใช่ไหม
โอ้ถ้าอ่านนะครับเซิร์ฟจะแหลกโคตรเลยครับแม่มึงยืนตั้งการ์ดรอเลยแบงค์
ฮะ จริงเด้
ข้างนอกอะไม่ยืนตั้งการ์ดรอเลยอะ
ในวัดดาว เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะยิงมาแล้ว
ใบตัวโอ้แม่พ่อ เฮ้ยแมงมุมไอ้แบงค์กูตาย กูยังขี้ แม่มึงไอ้แบงค์
เอ็กคุณเลยว่ะ
หัวใจเหลือ ครึ่งดวงเลยเหลือดวงนึงโอ้โหกูโดนยิงต่อ3 ดอก
พรุนเลยอ่ะ พรุนกันเลยทีเดียวนะ
เฮ้ยมีอาหารกินปะวะ
ไม่มีแล้วมีเอ็กจะเอาวะล่ะเดี๋ยวให้
โอ้ไม่มีอาหารกินด้วย เอามาด้วยแป๊บนึงโอ้ไอ้เกลแม่งแล้วเมื่อกี้ไม่วางหินเลยอ่ะ
<laughs> น่าจะวางหินนะเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยมันเจ็บจุง
อ่ะเอาไปเนื้อไก่ทอด
เฮ้ยเอามาจากไหนวะ
เอาก็ฆ่าไก่มา
อ๋อไปโดไก่ เฮ้ยเองมีแอปเปิลปะ
แอปเปิ้ลอ่ะไม่มีอ่ะไม่ได้เก็บอะไรมาเลย
อ๋อไม่เป็นไรเฮ้ย ตอนนี้เลือดกำลังใจเย็น
ผมว่า รีบหาเตียงให้ได้ก่อนนะครับไม่งั้น
ตอนเนี้ย
อาจจะเจอกันนี้วัดดาวก็เป็นได้
อ่ะ
โอเคนะฮะตอนนี้อัด
กูปลูกข้าว กูปลูกข้าว
ฮะ
ดูดิกูปลูกข้าว
ไหนอะปลูกข้าว
โถมึงโดข้าว
<coughs> ปลูกในนี้ได้ที่ไหนล่ะ
รู้มันต้องมีน้ำแต่กูหิวข้าวตัว
โอ๊ยได้ข่าวว่ากี้ไปล่า
เฮ้ย
skeleton มา
ไปเดี๋ยวไปล่าท้าผีก่อนเดี๋ยวจะไปล่าโอ้โหอยู่นะ
หน้าบ้าน
ตัวคิงตายไปแล้วครับ
กระดูกอะ
โอ้โหแม่งยิง กู
เอ็กฝากของด้วยแล้วกันนะ
ฮะ
ว่าแต่แก
ไปเว้ยโอ้
ฝากเก็บของหน่อย
โอ้ธนูมีไม่บอกไอ้ headshot แม่งทีนึง
ไหนวะ
เฮ้ย ไปไหนแล้วดูด้วยนะเว้ยกูมีธนูอยู่ตอนนี้มีลูกธนูอยู่เฮ้ยพี่เรา
วีแล้วทุกคน ตายแน่ๆเลย
วีแล้วทุกคน
ตาย แหลกตาย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง creeper ไม่ครับ ไม่ครับไม่
ขอปรับเป็นแบบ แย่ที่สุดเลยแล้วนะ เอ็กครับ
ไอ้แบงค์อยู่ไหนอะ
กู
ครับ
เกิดบนบ้านเนี่ยครับคลิป สเก ลตันเต็มบ้านเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวตาเองมาเฝ้าบ้านข้าจะไปบู๊
ปึ้ง
เฮ้ยหวัดดีของยังไม่ได้เก็บให้นะเว้ยเปิดประตูดิ
ไอ้ห่าน
เรียบร้อยครับ พี่บีเดอะสตาร์โอ้ยกูโดนยิงโอ้ยโอ้ยแม่แมงมุมกัด
กูยังไม่เห็นมึงออกไปเลย
เฮ้ย เราก็ฆ่าแมงมุมเอาไงเอาใยดิ
อุ้ย
โอ้มึงยิงกูได้กูจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยดาบกูหาย เจอแล้วดาบกู
กูวิ่งเข้าบ้านแล้วตัว
เอ็กครับ
โอ้ยกูรอด จาก เฮ้ยกูได้ตามแมงมุมกินว่ะ
อย่า
น่าไงกูติดพิษเรียบร้อยครับ โอ้ย
มึงจะสตันสัก 3 วินะฮะ
โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ
เปิดประตูบ้านไหม
เดี๋ยวกูช่วย
ตายในบ้านเลย
เฮ้ยกูเก็บของมึงละ
อย่าออกไปเดี๋ยวนี้แบงค์
แต่ส่วนมากต้องเก็บใยแมงมุมนะตอนเนี้ย
โอ้ย มาดัน โอ้ยเอ็กเดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปล่า
เฮ้ยมีใยแมงมุมอยู่เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปล่าแมงมุมแล้วกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย creeper
ปึ๊บนี่โดดลงมา
มึงทำอะไรวะเนี่ยเช้าแล้วออกได้เลย เช้าแต่สดใส
เช้าแล้วออกได้เลยกูยังไม่หายแหลกเลย
มองเผินซอมบี้แม่งมีโอ้โหซอมบี้
อ่ะ
ข้างบนมี Enderman นะเว้ย
ข้างบนมี skeleton creeper ซอมบี้
เย็ดแม่แม่แม่มันมาแล้ว
โอ้โห อะไร fuck ครับได้ยินคำว่า fuck อยู
โอ้แม่
่เต็มบ้านเนี่ย โอ้โห
ไม่เป็นไร
บ้านไม่อยู่บ้านแล้วฮะ
เรียบร้อยแบงค์เสร็จแล้วแบงค์จะเสร็จแล้วเรียบร้อยไหมบ้านเหมือนเดิม
ไอเอ็กครับเหมือนเดิมตรงไหนเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยเสร็จแล้วอาแสนสวย
มันสวยตรงไหนเนี่ยเอ็ก
เฮ้ยซอมบี้
ดาบ ฆ่ามัน
แป๊บนึง
นี่มันเอานี่มันเอาอุ้ยมัน
เฮ้ย มันฝรั่งใครเก็บอ่ะ
เขาเก็บเดี๋ยวจะไปปลูก
ได้ potato นี่มันเป็นของที่ drop ยากนะเนี่ย
หายากมากเลยครับ
แบงค์ดาบเดี๋ยวข้าจะไปขุดทางก่อน
เออขุดเถอะ ไอเอ็กครับมึงน่าจะพกดาบไปสักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเอาขุดไปขอครับที่ขุดอีกอันแล้วกัน
เออเดี๋ยวเขาไปไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเขาไป เอ้ยมีกระดูกว่าในนั้นอะ
ม
เยี่ยม
ี
เอ้ยเดี๋ยว
ไปแล้ว
มีซีเปล่าในนั้นมีด้วยโอเค
ตีดข้างหน้าเต็มเลยมึงก็ปลุก
ได้อาหารเต็มเลยแล้วเนี่ย
โอ้มึงดู มึงลองดูดันอยู่ตรงเนี้ย
เออดันอยู่นั้นเอง
ตีดก็โดน
อ้าวโอ้โหดัน
แผล ก็ไปหกล้มแผล
โอ้ยเจอถ่านเฮ้ยโด
ตีดอะ ตีดอ้าว อะไร
เอ็กครับมึงไม่ไปตามเก็บศพของ skeleton เหรอครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวมา เปลี่ยน texture pack ก่อนครับ
มึงใช้ texture pack อะไร
ลองเต้น
แบบทั่วครับแบบว่า เถื่อนนะครับ
1 2 3
มันก็คืออันเดิมแหละครับ
คุณแหละคุณแหละ
อยากให้มัน
โอเค
drop แครอทอีกอันว่ะได้ข้าวแค่2อันเอง potato ก็ได้แค่1อัน
ทีนี้เขาก็ได้ที่
โปเตโต้นี่เป็นนักร้องวงหนึ่งนะครับจำไว้นะครับ
เป็นนักร้องของวงโปเตโทนะครับ
โปเตโต้
เขาอยู่ที่สาม
เอ็ก
เห็นไหม
เขาขุดเคนะ
ฮะ
เขาขุดดินเหนียวนะ
ไม่รู้อ่ะโอ้ทานเลยอ่ะกูข้างล่าง skeleton กูว่าแล้วเฮ้ยถ้ากูตายมึงฝากมาเก็บด้วยนะเว้ย
เอา
ไม่เป็นไรเว้ยกูสละชีพเพื่อแค่
ตายแกก็เก็บได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูใจ iron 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 กูใจ
ขุ
iron ตายซะมึง
ด
นั่นไงกูเจอ skele สองตัวหนีแล้วเว้ยกูไม่กด
เอ็กแกขุดไปแกขุดไปเดี๋ยวเขาไปช่วย
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงมึงลงดิ
ทางลงดันอยู่ไหนวะ
มึงดูธนูกูดิ นี่ไงนี่ไงเฮ้ย
โอ้โหโดนยิง
ฟันกูไง กูอะรอดแล้วจะไม่รอดเพราะมึงนี่แหละ โอ้มึงยังจะขับเฮ้ยมึงเอาท็อตมาปะเนี่ย
โอ้ ไม่ได้เอามา
เออเฮ้ยงั้นฝากไปตัดไม้ด้วยดิ
ฮะ
ฝากไปตัดไม้หรือว่าเอาสติ๊กไม้หน่อยอ่ะ
เอ็กครับนี่มันลาวีแล้วนะฮะ
ใช่เหรอ
เออ เอ็ก
โอ๊ย
เอ็ก เอ็กจะตายแล้วครึ่งหลอดเอง ยำกินเนื้อซอมบี้เล่น
เฮ้ยไปเอาไม้มาให้หน่อยจะทำท็อต
โอเคนะขอจบคลิปนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเมาส์ error
อ้าวเงอครับ